สวัสดีจ้ามาอีกแล้ว วันนี้เตรียมพร้อมค่ะยายเพ็ญช่องยายเพ็ญปิยดาพาสวย วันนี้โพกผมมาเรียบร้อย วันนี้หนาล่างเรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตทาแค่ลิปสติกอย่างเดียวเลยจ้ะ อันนี้หนาสดยายเพ็ญนะคะ เห็นไหมคะ ขยันทำครีมขยันทาพี่น้อง เสร็จแล้ววันนี้ยายเพ็ญจะพามาทำอะไรรู้ไหมคะ มาร์กหน้า glow ใส นุ่มนวล เปล่งปลั่งดา glow พี่น้องเอ้ยชุ่มฉ่ำมาร์กเซตประมาณ 20 นาที ถ้าใครมีเวลาก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ ก็มี 3 ตัวค่ะ คิดว่าทุกคนต้องมีในบ้าน ตั้งแต่ดูคลิปยายเพ็ญว่าแฟนคลับก็ไม่แฟนคลับกับผู้ที่เขามาดูนะคะ ขอบคุณนะคะยายเพ็ญว่าต้องมีทุกคนแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พี่น้องจ๋าแต่ยายเพ็ญทำเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้มาร์กให้กันเห็น เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็20 นาทีก็มาดูกันนะคะ อันดับแรกก็ไม่มีอะไรค่ะมากมายค่ะ นางเอกอีกแหละ ดูว่าใช่จนเมือกจะเองนะพี่น้องจ๋านางเอกอีกแหละ เอ้ากลับหางมาหน่อย นีเวียค่ะ ผิวกระจ่างใส ชุ่มชื้น ลดริ้วรอย มีวิตามินอีดา อันนี้2ช้อนชานะคะ พี่น้องจ๋า2ช้อนชาเด้อเพราะมันจะได้แบบปุแบบหนาๆชุ่มๆจักนิดหนึ่งแล้วมันจะได้ หนาแบบ พอเองล้างปุ๊บมันจะหนืดๆพี่น้องนะคะเดี๋ยวมาดูกัน และอันที่สองค่ะ ก็ไม่แตกต่างอะไรเลย ก็ไม่ได้พ่นอะไรพวกสมุนไพรสุดยอดของสมุนไพรบ้านอิง สมุนไพรของคนไทยเลยแหละเนาะ ต่างประเทศนี่ไม่แน่ใจว่าเขาปลูกกันไหมแต่บ้านอิง ปลูกค่ะ ผงขมิ้นก็รู้อยู่สุดยอดของความสมุนไพรพี่น้อง ผิวนวลเปล่งประกาย ขาวนวลผ่องพรรณ เหมือนสาวพม่าเลยก็ว่าได้ไม่จำเป็นต้องสาวพม่าค่ะสาวไทยสาวเอเชียอิง อะไรน้อยพี่น้อง ผิวดีอยู่แล้ว เพราะว่าอิงมีสมุนไพรประจำบ้านอิงเพราะบ้านอิงอากาศเป็นใจเนาะเรื่องอย่างนี้นะคะ ยิ่งทุกวันนี้นะคะ ตั้งแต่ยุคโควิดยุคประหยัดเนาะพี่น้องเนาะก็ทุกคนก็มาหันมาปลูกสมุนไพรไม่ว่าปลูกว่านหางจระเข้ไม่ว่าปลูกทุกอย่างเก่งหมดพี่น้อง อาชีพอะไรเก่งหมดสมุนไพร ผงขมิ้นบ้านอิง ผิวเปล่งประกายขาวนวลนะคะจ้า อันนี้1ช้อนชานะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เซ็ตแล้ว baby oil ที่นี่ยายเพ็ญเอา baby oil เบิ่งเอาแค่3อย่างไม่ต้องหลายเพราะว่าบางทีน่ะเพื่อนยายเพ็ญบอกว่าเธออย่าเอาหลายอย่างโพดก็บางคนเขาก็ไม่มีเนาะอันนี้เรื่องจริงค่ะ ขอโทษนะคะ มันก็ปะปนกันไปเนาะ ที่นี่กับตัวนี้นะคะ พี่น้องก็รู้อยู่น้ำมัน baby oil ของ มีประจำบ้านอยู่แล้วพี่น้องจ๋าช่วยให้ผิวแห้งกร้านกลับมาคืนสู่ผิว ให้ชุ่มชื่นให้ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนั่นแหละพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ เลิศเลอประเสริฐศรีหาง่าย สะดวกดาก็ไหนก็มี ไม่ว่าอยู่บ้านบ้านนอกอิงก็อยู่ในเมืองเดี๋ยวนี้ทันสมัยเซเว่นอะไรมีหมด แล้วก็ร้านค้าอะไรก็มีหมดพี่น้องเขาเอามาขายหมดเลยเดี๋ยวนี้หาง่ายเห็นไหมคะแล้วก็เขาก็คุณภาพดีดาพี่น้อง อันนี้ก็ใช่มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณดันเลย ตอนเป็นเด็กน้อยเห็นไหมลูกเต้าเอง พวกเองอายุ40-50ยังมีแล้วเขาคงมีมาตั้งนานเลยก็ไม่ได้ไปรู้มาหรอกว่าเขามีนานมาอย่างแต่รู้ว่าเขามีมานานแล้วก็ดีด้วย มีประโยชน์ตั้งหลายอย่างนะคะผิวพรรณชุ่มชื้น นะคะ3อย่าง อันนี้แค่1ช้อนชานะคะลืมไปค่ะทุกอย่างยกเว้นนีเวีย2ช้อนชาพี่น้องตีกันให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วมันก็จะออกเป็นสีอย่างนี้นะคะอย่าเป็นคนมาแล้ว มันก็ไม่ได้ออกแตกจนเนียนคลิ้งนะพี่น้องจ๋า มันไม่ได้ตีจนเนียนคลิ้งหรอก แต่ว่ามันก็แบบพอดีนะพี่น้องเอาอย่าเป็นยังมากันนะเลยเนาะนี่อย่าเป็นกระทำอย่าเป็นลองดิทำนี่ก่อนเลย ลองนะคะ ปาดนี่แหละไม่เป็นเขาอย่าเป็นโทษทีนะขออนุญาตใช้มือเด้อ ไม่เก่ง เนี่ยอย่างนี้รู้พี่น้องเนี่ย ห่างรอบปากก็รอบขอบตา เตรียมพร้อมเรียบร้อยพี่น้องนี่ดูว่าใส่ผ้าโพกหัวมาดา เห็นไหม พี่น้องเราเย็นด้วยค่ะ เย็น แล้วไม่เหนียวเนอะหนะด้วย เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมทำให้ดูเลย โทษนะคะ พี่น้องเอ้ยเนี่ยดีนะมันดีนะพี่น้องเห็นไหม ปุเข้าไปพี่น้อง มันไม่ได้เหนียวนึกเลยเด้อเนี่ย พอดีพี่น้อง เย็นเย็นดาว ใครมีสูตรที่ว่า คนที่เขาไปเรียนมาไปเข้าคอร์สมาเนาะเขาก็จะรู้ว่าวิธี เขาเรียกอะไรนะพอกนาอย่างไงแต่ยายเพ็ญนะไม่ได้ไปเรียนมาเด้อค่ะ บ้านๆนี่แหละ ปลูกทิ้งไว้พี่น้องเราก็ไม่เหนียวเนอะนะแล้วก็เย็น ดีแท้เนี่ย เห็นไหม เองก็นวดไปได้จากนิดหนึ่งพี่น้องนวดไอ้นี่นะ ทำพอแต่แบบข้างเดียวก็พอของอย่างกันนี่นะพี่น้องเองไม่ต้องเก็บใส่ตู้เย็นหรอก ข้างเดียวก็พอจ้ะ เห็นไหม พอดีเป๊ะพี่น้องหลายๆเด้อ เนี่ยเอาให้ชุ่มไปเลย โทษทีค่ะ นั่นย่อยหยัดเยิ้ม ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมพี่น้องโปะไว้เลย มันออกเองเลยค่ะ นายเป็นก็นวดเบาๆนิดหนึ่งนวด นี่นะคะ นวดไปทิ้งไว้20 นาทีเด้อค่ะถ้าใครมีเวลาก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้มันเลิศเด้อพี่น้องอันเนี้ยสูตรนี่นะเลิศเราง่าย ชุ่มฉ่ำดา เฮ้ยลิปสติกติดฟันได้เนี่ยนะ แต่ไม่ทาลิปสติกเลยก็ไม่ได้พี่น้องเดี๋ยวซีดโพด ไม่เป็นไรเนาะ ธรรมชาติ ธรรมศาสตร์นะพี่น้อง นี่เห็นไหม นวดไปจากนิดหนึ่งนะพี่น้อง โอเคจ้ะที่นี่ก็เองก็จะมาดูกันเนาะให้20 นาทีผ่านไปแล้วก็เองก็ยายเพ็ญก็จะไปล้างใครจะล้างด้วยสบู่หรือใครจะล้างด้วยโฟมล้างหน้าไม่ว่ากันนะคะเลือกนิดนึง ฉันไม่ได้ไปเรียนมาฉันเอาอย่างนี้แหละบานๆนี่แหละ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าเนี่ย มันเย็นดีพี่น้อง ความชุ่มมันรู้เลยเนี่ยมันเนียนเนี่ยเห็นไหม มันไม่สากๆทำให้ผิวเองไม่ระคายเคืองพี่น้อง มันไม่เป็นสากๆนะ พอดีเองพี่น้องจ๋าเนี่ย เอาเป็นอันว่าอีก20 นาทียายเพ็ญไปล้างออกปล่อยให้มันแห้งจังนิดหนึ่งด้วยค่ะเดี๋ยวเองมาเจอกันนะคะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะเจอกันค่ะ จ้าหลังจาก20 นาทีผ่านไปแล้วนะคะยายเพ็ญไปล้างน้ำมาแล้ว แต่ถ้าล้างน้ำเปล่านะคะพี่น้องจ๋ามันจะเหลือไอ้มันๆถูกไหม ทีนี้ยายเพ็ญก็ลองนวดอีกนิดหนึ่ง นวดไปไอ้ที่ว่ามันเหลือมันๆนะคะนวดไปนิดหนึ่งเลยยายเพ็ญก็มาล้างโฟมพี่น้องล้างแล้วเห็นไหมคะ แต่สำหรับยายเพ็ญนะคะพี่น้องจ๋าเหมาะสำหรับคนผิวมันด้วย เพราะว่าการมาร์คครั้งนี้นะพี่น้องมันจะไม่แห้ง เพราะมันมี Johnson Baby Oil แปลกเนาะ ไม่แห้งพี่น้องแต่ว่ามันก็อยู่ความมันของมันนั่นแหละเองก็นวดไปพี่น้องถึงมันไม่แห้งก็ช่างเองก็นวดไป นวดเหมือนเองได้คัดหนาน่ะพี่น้องเบาๆสูตรใครสูตรมันค่ะคนเก่งค่ะอันนี้ยายเพ็ญไม่ได้เก่งนะคะเนี่ย ล้างไปแล้วพี่น้องคือเอ๊ะ ยายเพ็ญก็มีเห็นไหมจุดด่างดำค่ะ นี่แหละค่ะเนี่ยเห็นพี่น้องมันก็ชื่นใจเด้มันวะน่ะ เสร็จแล้วพอล้างเสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็รู้อยู่ที่นี่มันก็น้ำก็นุ่ม นุ่มพี่น้องชุ่ม จับไปมันจะหนืดนิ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 ด พอดีเลยนวดไปเลยค่ะแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบว่าคนอยากให้แบบคนผิวแห้งมากๆนะคะพี่น้องก็ไม่ต้องล้างโฟมล้างแต่น้ำธรรมดานะน้ำล้างหลายๆจังนิดหนึ่งนั่งน้ำอุ่นเสร็จแล้วก็มานั่งน้ำเย็นบอกรู้อีกแล้วจ้ะ เสร็จแล้วก็มานวดพี่น้องนวดนี่แหละนวดได้คิวกระดูกดานวดเหมือนเดิม เนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วก็เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วก็เซรั่ม เซรั่มมาทาเลยทีนี้ แบบบานๆด้วยจ้ะเนี่ยมันเหลืองจุ๊บจุ๊บ โทษทีด้วยค่ะตอนข้างไอ้คลิปที่แล้วที่ว่าก่อนที่จะไปล้างหน้าพี่น้องลิกติ๊กติดฟัน <laughs> ธรรมชาติเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเห็นแต่งหน้าก็เขาไม่เก่งเลยจะว่าไปนะ เขาต้องให้มีอะไรทาไอ้อะไรนะเอากระดาษทิชชู่ซับเสืบเดาอุ้ยเป็น ไม่ได้สนใจตรงนั้น เนี่ยพี่น้องพอใส่เซรั่มเข้าไปพี่น้องเนี่ยเห็นไหม มันเหนียวหนึบๆดีจังนะ ชุ่มดีดา นี่นะคะพี่น้อง โอ้ชื่นใจหวะเด้ บางทีก็ปล่อยเบื้องเนาะพี่น้องเนาะพี่อย่าไปแต่งหน้า โทษค่ะใครทำมันอยู่ที่ว่าอาชีพใครอาชีพมันเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องเห็นไหม วะนี่เจน ยายเพนก็มีนะคะเนี่ยเห็นไหม เองอายุป่านนี้เราใครไม่มีมันเป็นไปไม่ได้เนาะค่ะ มันก็ไม่ใช่ใสปิ้งเอาจนว่าแต่เพียงแต่มันเบาเนาะพี่น้องเนาะเบาเขาเรียกว่าเบา ลดริ้วรอยเบากะเบาฝ้าแค่นั้นเอง มันจะเป็นไปไม่ได้คนเรามันอายุหลายมันก็เสื่อมตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะ แต่เองพูดไม่จริงอย่างงี้มันก็เขาก็ขีดพูดเขาเนาะพูดตรงเองก็ต้องพูดรักความจริงเนี่ย ถูกไหมคะพี่น้องเห็นไหมพอทาเซรั่มเข้าไปแล้ว ใสปิ้ง ตึ๊ด ลองไปทำดูนะคะพี่น้องจ๋า มันไม่แห้งนะคะแต่ความชุ่มชื้นน่ะมันได้ เองก็นวดไปพี่น้อง พอมันไม่แห้งก็ทีเลยเป็นก็ลองเลยเอ๊ะทำไมไม่แห้งเนาะ นะเรามาลองทำไปด้วยกันอย่างนี้แหละลองไปเรื่อยๆลองหลายๆสูตรพี่น้องบางทีมันก็ถูกก็เองใครจะไปรู้มันเนาะบางทีมันถูกก็เองเห็นไหม มันไม่จำเป็นบางทีมันก็ไม่ต้องแห้งมันก็ทำให้ผิวอะไรนะคือยืดหยุ่น มันไม่เคร่งเจี๊ยนะพี่น้องมันไม่ตึงเป้งนะ ก็ทำให้เหมือนเองก็เท่ากับมัน ช่วยเอง ยืดหยุ่นเนาะผิวให้ยืดหยุ่นไม่ stress นะเรียกไม่ stress ไม่ stress ก็คือไม่เร่งรีบไม่อะไรนะ ไม่เครียดนะ แหละพี่น้องจ๋าเนี่ยทาไปแล้ว เขาเรียกผิวไม่ stress นี่พี่น้อง นะคะลองไปทำดูนะคะพี่น้องจ๋า สูตรง่ายๆค่ะ ไปลองไปทำดูนะคะก็มีทุกคนย่อมมีในบ้านอยู่แล้วคิดว่านะคะ คนไทยมีอยู่แล้วล่ะ เนาะก็ขอให้สวยวันสวยคืนนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมอีกค่ะขอบคุณนะคะขอให้มีวันเวลาที่ดีค่ะเจอกันอีกนะคะ คลิปต่อไปค่ะงั้นขอบคุณนะคะขอโทษขออภัยถ้าพูดผิดพูดไทยเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ